สวัสดีครับผม วันนี้นะครับอยู่กับช่องพุทธศิลป์สยามนะครับผมนะ วันนี้เรามีพระสมเด็จนะครับของวัดใหม่อมรสนะครับหรือบางขุนพรหมนะครับผมนะ เป็นรุ่นอม อมตะมหามงคลนะครับผมออกปีห้าสี่นะครับผมนะนี่ครับหลังกล่องนะฮะ กล่องเดิมเลยนะครับผม มามาดูข้างในนะครับผม กล่องกำมะหยี่นะครับกำมะหยี่น้ำเงินนะครับผม เห็นนะครับผมจะมีเม็ดไข่ปลาสามจุดนะครับผมนะ แล้วก็ฐานล่างส่วนนี้จะมีร่องลึกลงไปนะครับผม เนื้อออกเนื้อจะออกขาวขุ่นนะครับผมนะ นี่เลย สังเกตได้ว่านะครับผม รุ่นนี้นะครับผม ขอบซุ้มนี่จะบางนะครับผมนะ องค์พระนี่ก็จะบางไปด้วยนะครับผม นะครับผมนะ จะมีเม็ดเม็ดเม็ดอย่างนี้นะครับขึ้นทั่วนะครับผมนะใต้ฐานพระองค์พระนะครับผม เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังนะครับผมนะ ด้านหลังเนี่ยครับผมเป็นตาปั๊มเจดีย์นะครับผมนะ จะมีเม็ดขาวๆนะครับผมเป็นเม็ดมวลสารนะครับผมนะ เต็มองค์นะครับผม ผิวพระนี่จะออกขาวขุ่นนะครับ ขาวขุ่นแล้วก็เนียนนะครับผมนะ เห็นได้ว่าจะมีเม็ดมวลสารขึ้นมาเพียบเลยนะครับผมนะ มาดูด้านข้างนะครับผม นี่นะครับผมมวลสารที่ท่านใส่ลงไปนะครับผมนะ ก็จะเป็นผงพุทธคุณนะครับหรือไม่ก็เนื้อสมเด็จนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ใครที่ชอบใจนะครับผมจะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับผม ใครที่อยากส่งต่อความรู้นะครับ กดแชร์ได้นะครับผม แล้วก็เจอเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้า